รอบสองครับ
อ๋
อ๋
โอ้
อผู้ชายไม่เป็นไรไม่ดู
อ ไม่ดูแล้ว
เออ เออ ส้มอยากดู
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ใช่ส้มอยากดู
<laughs> ดูผู้ชายหน่อยก็ได้ครับ
ได้ได้ได้ครับ
น่าจะไปกินกาแฟหรอ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
อย่าดิ
ครูสนุกจะออกนอกหน้ารู้แล้วว่าโสด
ประท้วงขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ยดูดีนะเนี่ย
เออ
เรามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังคือตอนนั้น
อ่ะ
มันเล่นธรรมชาติมาก
เราประมาณประถมมั้ง
เออ
เราอะไปเซเว่นแล้วไปเจอพี่ส้มมาลีเว้ยแบบ มันเจอดาราครั้งแรกอะไม่รู้จะทำไงดี จะขอเขาถ่ายรูปแต่ก็ไม่กล้าแบบเอาไงดีวะ คิดแผนร้ายๆคิดแผนร้ายๆเปิดกล้องเดินไปทำเป็นโทรศัพท์พี่ส้มอยู่เลยเดินมา อะไรนะพ่อ อะไรนะฮะแชะ เกมนี่ลงอะไรอ่ะ ลืมปิดเสียงการแจ้งเตือนแบบ
แล้วจ่อ
อ๋อ
เซเว่นเขาได้
พี่ส้มเขาอย่างเงี้ย
เอ้ย
หมดเลยแล้วเขาเห็นอะเราแบบ พี่ส้มคงจะคิดในใจว่าแบบ ไอ้เด็กนี่มันเป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ยแต่เขาธรรมชาติดีนะครับอ่า
ใช่ธรรมชาติมากแล้วหน้าตาโอเคด้วย
อ่า อ่า
ถ้าเราได้เจอพี่ส้มอีกทีนะเราคงจะแบบ
ดีชอบ
พี่ส้มครับผมขอโทษ ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
เออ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 
แต่จะไม่ขอโทษเขาจริงๆอะ
รู้แล้วทำไมคะแนนสูง
จริงๆก็เจอเราไม่ได้เฮ้ยเราไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง
เล่นเป็นคนมากเลย
อ่า
จริงจริงเราเก็บรูปไว้อยู่เดี๋ยวมาดูนะมาดู ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่า
มาดูรูปที่ห้องเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ว้าย เขาชวนเราเราจะไปเหรอ
อ่ะ
อ่ะผมกลับครับทำไมถึงคะแนน
วิจารณ์ครับพี่เป็นไง
อ้าว
สูงครับคนนี้
อ๋อโอ้เขาเล่นเป็นธรรมชาติมากแล้วเขาไม่ห่วงอะไรเลย
อืม
นอกจากทำในสิ่งที่ต้องทำอะ
อืม
ไอ้คำว่าไม่ห่วงอะไรเลยเนี่ยขยายหน่อย
คือเขาไม่ห่วงความหล่อไม่ห่วงว่าแบบเล่นเยอะไปไหมหรือว่ามัวแต่เก๊กอะไรบางอย่าง
อื
คือเขาแค่อยากเล่าเรื่องตลกเขาก็เล่า
ม
อ๋อ
อืม
แล้วเขาก็ไปของเขาตามธรรมชาติเลยแล้วรู้เลยว่าเวลาที่เขาเล่ากับเพื่อนน่ะก็ feel นี้แหละ
อ้าวแล้วมันผิดด้วยเหรอถ้าคนเราเล่นแล้วห่วงรอหรืออะไรเงี้ย
ก็ถ้ามันน่ารำคาญอะ หมายถึงว่าคนดูเขาก็จะรู้สึกอะว่าแบบ
อืม
นี่มันไม่ได้พยายามที่จะ ทำเรื่องที่ต้องทำอะ
อืม
อืม
คือสมมุติว่าจะเอาของมาให้นางเอกไม่ใช่เอาของมาให้นางเอกแต่ว่า ทำตัวว่ากูหล่อขนาดไหน สำหรับคนดูอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋
อืม
อ
อ
ซึ่งคนดูเขาไม่ได้อยากเห็นไอการที่คุณทำแบบเนี้ยหล่อสุดเลย
ืม
อืม
ก็คือธรรมชาติไปเลย
อืมใช่
อ๋อ
แล้วก็ อะไรนะมูฟคนได้แบบ เยอะที่สุดด้วย
โอ้โห
อืม
ตบมือครับแม่
อืม
ต้อง
ด้วยความที่เหมือนจริงนี่แหละ
อืมขานชื่ออีกทีชื่ออะไรนะคนนี้
น้องนาโต้
นาโต้ครับ
นาโต้
น้องนาโต้อืม
โอ้โห
เข้ารอบแล้วพี่ให้คะแนนสูงด้วย
โอ้โหได้ชื่อ นาโต้